กัดทำไมกัดทำไมเด็กดื้อต้องโดนเลยนะ โดนตีตาย มึงกินอะไรเนี่ยอาปากดิ โอ้ย กินไปทั่วไปที่ไปทั่วไปที่ อืม
เออ โอ้
ไอ้ อย่าคิดดื้อ
พี่ปองดูคลิปอะไรอ่ะ
เว้ยมันก็ตกตายหรอก
พี่ปองดูคลิปอะไรอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ดูดิคนคน คนวิ่งไล่กันเลย
อย่างนั้นทำไมเป็นแบบนี้
คลิปทำไมตลกจังวะ
ทำไม เฮ้ย เดี๋ยวกระจอกกระจอกกระจอก
คลิปไม่ยังไม่จบอีก ดูดิ แมวมันเสดิร์ดเพราะแตงกวาดูดิ
จาก เออ จากหมารักศีลจะเป็นหมารักรักความทำร้ายเนี่ย เออ
จะกัดหูกู
ยังไม่รู้ตัวอีกกันเนี่ย หันให้มันดูดิ
นี่เลย เว้ย ทำไมเสียงร้องเป็นแบบนี้วะ
ผีไม่สุก
นอน